เดี๋ยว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 ผมมาทานนี้ไงเออ เบิ่งไหนเบิ่งไหนล่ะนะ
เชฟกับผู้ช่วยใส่เสือคือกันเลย
เอา
สีเขียวนี่เขาซับ
อันพุ่นเชฟแท้ได้อันนี้เป็นนอมินี่เชฟกันยังวะ นัวผงชูรสสอนเครื่องมัน
นี่
พวกนี้เป็นออกหวานๆมัน
มันหวานผงชูรส
บอกว่าจะใส่
ว่าเราแซ่บแล้ว
หวานผงหวานผงชูรสพร้อม
ชูรสเยอะเกินมันไม่อร่อยนะ มันจะกระเลื่อน
เชฟเชฟ
หวานขนาดใส่น้ำตาลหน่อยๆดิมัน
หนัก
ส้มตำเลยนะครับ
พอคั่วหัวปลา
เรียบร้อย
ไว้บ่นออาบเดียวฝีมืออามาเดียวนะคะ
กินต่อเราได้พี่น้องมาเอา
พี่มาเดี๋ยวมากินข้าว
จ้า
ไปรับประทาน
พี่กินข้าวไอ้เงี้ย
เด็กเสิร์ฟมาแล้วเด็กเสิร์ฟมาแล้ว
พี่ทานข้าวจ้า
เด็กเสิร์ฟอีตัวนี่
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ
ฝากช่องด้วยนะครับ
กากินบ่เนาะเป็นแต่เฮ็ดของอามาเดียว
เออค่ะ เอฟ ซี อีหลาช่องนันนี่ JO วัน Official นะคะ อีหลากำลังกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
แจ้งไปแจ้งตัวแจ้งหนาแล้วนะ
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบสิออกเดี๋ยวเดี๋ยวแดงเพิ่มก็
ยาวนะคะ อีหลากินข้าว
แซ่บว่าพ่อ
นี่เลย
ทีเด็ดเลย
เอาอีกทีไหมไหมขอยิงไหมไหม
เดี๋ยวผมขอ
ไม่น้อยก็กินที่เขา
ไม่หน่อยกินแล้ว
ว่าเปิดชาดูไหม หนึ่งสอง
เอาก็เป็นแบบนี้เนาะเวลาโทรศัพท์หอนอะไรเอา สูตรเนาะ
เชฟแท้กับนอมินี่เชฟนะ
อีหลากินข้าวค่ะกับบัวพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวหน่อยบอกว่าเราไปตกมาเองมา
โทรศัพท์หอนเอาอันน้ำแข็งหู
ไซส์เดียวกันเลย
หน่อยเป็นโต๊ะเองจ้ะ
ตกเอง
เด็กคนเดียวกัน
เป็นโต๊ะเอาอยู่ตลาดหรือเปล่า
ตลาด ตลาดแถวนี้นะอำเภอเมือง
บัดนี้มึงต้องเอาน้ำแข็งใส่น้ำเลยเวลามันห่อนจุ่มปูดลงเลย
โทรศัพท์มาห่อนมา
โอเค
ก็ไม่มีคันไล่ตัดไปอาจจะเป็นย้อนว่าเครื่องฮอนด้วยจ้ะ
นี่แป๊บเดียวมีเครื่องนี่
ผมผ่อนไปตอนนี้
เครื่องเราแป๊บเดียว
ขอเด็ดออกเลย
ใช้สดเลยเหรอ
คุยครับยังไงแน่ใส่ละ
อืม เดี๋ยวนั่งเด้อจ้า ใส่มาไหมใส่มาไหม ไม่ได้ใส่มาเหรอ
ตำบักหุ่งบ้านเฮา
อ๋อ ใส่แข็งใส่แข็ง
ใช่ใช่ใช่
แต่กับจบกับบ่เปล่าเจ้าสัน
เปล่า
บ่เปล่าเขาอยู่เลยนะ
เอาพี่หอยเองไม่ไปด้วยเหรอโอเค
ไปพ่อเอกจะออกเย็นๆ
อ๋อ
รสชาติบ้าน
อยู่เล่นกับปอบ้านก่อน
พี่น้องคะ พี่หลากินข้าวพี่นิกกี้กินข้าวนะคะ
เดี๋ยว
แก้วพริกดิบ
เห็นนางบุบบุบบับอยู่
สดจังไดคนอยากกินน้ำ สดจังไดคนอยากกินน้ำมาสนุก
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
คลิปนี้ก็ฝากสำนีไว้ก่อนนะคะพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ